การบำเพ็ญบุญสุนทรทานนี่จะต้องทำอย่างไร ก็ก็ก็จะต้องทำอย่างที่เรียกว่าละตัวกูของกูอย่างกิเลสตัณหา นี่อยู่เป็นประจำ เรื่อยๆไป แล้วก็จะเป็นการบำเพ็ญบุญสุนทรหาสุนทรทานอย่างที่กล่าวมาแล้ว เป็นการบำเพ็ญบุญตรงที่ว่ามันล้างบาป คือล้างตัวกูจะได้ สุนทรทานคือมันเป็นการให้ที่ดีเลิศ ไม่มีการให้ชนิดไหนจะดีกว่า คือให้ตัวตนตัวกูนี่ออกไปเสีย แล้วก็ได้นิพพาน เป็นสุนทรทานเพราะว่าไม่ต้องลงทุน ให้ เสียทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย อย่างที่เรียกว่านิพพานเป็นของให้เปล่า เพียงแต่ว่าให้สละตัวตน นี้ออกไปก็จะเป็นสุนทรทานคือทานอันงดงามสูงสุด